เดี๋ยวจะเอาของขวัญไปให้พี่แม้กกันนะครับทุกคนไปเลยดีกว่า พี่แม้ก นี่ครับ สุขสันต์วันครบรอบห้าปีครับผม แม็กนัทครับ
อะไรอ่ะ รูปเหรอ
นี่ ให้ลองเปิดดูก่อนจะไม่ใบ้จะให้พี่แม้กแกะเองแล้วก็ดูเองเลยว่าเป็นอะไรวะ
โอ้ว้า
นะครับ
วเซอร์ไพรส์
นานๆทีน้องไม่เคยทำอะไรให้เลยน้องก็อยากทำให้บ้างครับ
เซอร์ไพรส์ โอ้
วันครบรอบ เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเค ขอเช็ครอบๆก่อนไงว่ามีอะไรบ้างจะได้แบบเปิดของใหญ่ทีเดียวเลย
<laughs> อ๋อ อืม
เปิดเลยนะ
เปิดเลย
โอ้ ขอดูก่อนทุกคนแล้วกัน เฮ้ย
<laughs> ก็เป็นแบบ
เฮ้ย
ของเล็กๆน้อยๆนะครับ
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าพี่แม้กชอบหรือเปล่าให้ทายเป็นรูปอะไร
โอ้ พุดดิ้งกับเดซี่ไง ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
อุ้ยในกล้องเห็นปะกล้องแกะเนี้ยเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็น เห็นเห็นเห็นชัดเลย
เฮ้ยน่ารักมากทำเองปะเนี่ย
โอ้โห วาดเองหมดเลยแล้วก็เนี่ยฮะ ครับก็อันนี้แบบนัดวาดเองเลยแล้วก็ระบายสีด้วยแล้วก็ไปทำมาแบบสองวันถึงจะเสร็จ วันเดียวไม่เสร็จด้วย
โอ้ โห
ครับ
โห
ถือว่า
เฮ้ย
ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์
เก่งนะเนี่ยเก็บรายละเอียดแบบน่ารักมาก
ใช่แต่ก็
เฮ้ย
มีเอาจริงคุณครูก็ช่วยนัดนิดนึงครับไม่งั้นน้องนัดก็ไม่งั้นไม่ออกมาสวยขนาดนี้แน่
อ๋อโอเค เฮ้ยแต่สวยถือว่าสวยมากน่ารักมาก
ใช่แต่ว่าความตั้งใจอ่ะอันนี้ตั้งแบบแอบไปซุ่มมา
โอ้ โหขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณมากนะ
ครับ
อุ้ย
บอกว่า
เดี๋ยวจะเอาแขวนไปที่ห้องเลยครั้งต่อไปไลฟ์ทุกคนจะได้เห็นแน่นอน
นี่เลย เตรียมมาให้เรียบร้อยครับพร้อมไม่แบงแขวนได้เลย
อ๋ออ๋อ ได้ได้ ขึงไว้เรียบร้อยดีนะ
เอาไปแขวนที่ห้องด้วยนะครับ
แล้วแบบนี้เลยได้แบบนี้ขึงได้แน่นอนได้แล้วไปแขวนไว้ที่ห้องอุ้ยขอบคุณมากนะ
ได้
ขอบคุณมาก น่ารักจริง
อืม
แบบเก่งมากสวยมากแต่เดซี่น่าดุมากแบบว่า
อ่า
อย่าทำอะไรผิดนะเจ้านุช อย่างเงี้ย
ปกติพุดดิ้งดุเยอะแล้วไงให้เดซี่แบบมาคุมพุดดิ้งอีกทีอันนี้เป็นแผนของนัท
ใช่ พุดดิ้งพุดดิ้งยังดูแบบ ปกติใช่ป่ะแต่เดซี่แบบ
อืม
กูเห็นอยู่นะไอ้นุชอย่างเงี้ย
อืม แล้วพุดดิ้งมีอันนี้ด้วยนะอันนี้คือเป็นแบบ
<laughs> น่ารักมาก
เป็นพี่หมีแล้วก็กระดิ่งสีแดงอันนี้พุดดิ้งห้อยอยู่จริงๆนะครับเนี่ย
ใช่ไม่แน่ใจอ่ะแต่แต่แต่
เพราะนัทเอามาจากรูปพุดดิ้งเลย
อ๋อแสดงว่าพุดดิ้งมีเสื้อเยอะเลย แต่ว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเสื้อเพราะว่าคุณคุ้นอยู่นะโอ้ยขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
อ่า อ่า
ขอบคุณครับผมไม่คิดว่าจะ เป็นแบบของขวัญน่ารักมากขนาดนี้ขอบคุณมากนะ
ก็ จากน้องนัทให้พี่แม้กนะครับ
ขอบคุณครับ
ว่าจะชอบครับ ครับ
ขอบคุณนะ น่ารักมาก
อืม ให้พี่แม้กครับ
ว้าว
ถูพี่แม้ก
ขอบคุณครับ